สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม The Callisto Protocol นะครับผมโอ้โหนะฮะมาเรามาต่อเลยดีกว่านะครับจาก part ที่แล้วผมก็ได้ตายอย่างอันน่าอันเนตอนาถและทุเรศทุลังมากเลยฮะก็เราเดี๋ยว part นี้ผมก็อาจจะเล่นดีกว่าเดิม ไม่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้เล่นมานานไงมันก็เลยแบบหลบอะไรไม่ค่อยได้นะฮะก็ มันโอ๊ยเอาหัวอะไรวะเนี่ย part ที่แล้วไม่มีไม่ใช่แล้วหรือว่ามีว่าไม่รู้เลย มาถึงเก่าเลยเลย โอ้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 บักบักมุมกล้องฮะ อ่า part ที่แล้วตายตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมีศัตรูโผล่มาตรงนี้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ หรือเปล่า อ้าวไม่มี what จำไม่ได้ part ที่แล้วเป็นไงวะ <laughs> ชิบหายละกูอยู่ไหนวะเนี่ย ก่อนนะเอ้ยไม่มีได้ไงอ่ะ เอ๊ยยังไงนี่ ไม่มีฟิลนะฮะ โอเคเราต้องเดินไปทางนู้น อุ้ยโอ้ยอะไรวะ S S S นี่ไง นี่ไงฮะ ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่าไอ้นี่ต้องฟาด เฮ้ย ผมต้องรื้อฟื้นรื้อฟื้นการฟาดนะครับผมชอบกดอ่าคลิกกลางคลิกกลางมันจะเป็นการชาร์จเว้ยชาร์จอย่างเงี้ยอียะ มันจนตมโจมตีแรงแต่ว่ามันจะเสียจังหวะไปหนึ่งจังหวะนะครับเราจะโดน เพิ่งไปดูไปสังเกตที่ตัวเองมา <laughs> เราจะโดนสวนขึ้นมาแบบรวดเร็วมากเราต้องแบบจังหวะที่มันแบบ แน่นอนจริงๆถึงจะใช้ได้เออ ผมก็หวดอย่างเดียวเลย part ที่แล้วเจอกูหวดกดคิ้วกลางอย่างเดียว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ห้องวิจัยครับ โอ้ยเชี่ย มาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอส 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 เอ้ยเอ้ย ย่าเอ้ยย่าโอ้โหมุมกล้องเฮียแล้วเนี่ยโอ้ เอ้ยไอตัวนี้ต้อง เฮ้ย เอ้ย ฮุกหน้าแตก เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ย เฮ้ยไอ้เชยกูโดนมึงฆ่าอีกแล้วแล้วเนี่ย นี่ไงระเบิดสมองแม่งเลย <laughs> มาอีก นี่ไงอุ้ย ลุงนี่ใช้ปืนนี้แต่ทีแรกก็ยังดีเลย ก็ดีกว่า ไอ้ ยิงปืนคลิกขวายิงระเบิดนะฮะตายห่ามาเลยทันทีเดียว <laughs> ไอ้ปืนแรกของผมอะไอ้เหลือสามนัดโอ้จัดเลยละกู ล็อกอีกเออตายตายตายเอามาเลย เออผ่านสักที โธ่ โดนมาหลายดอกแล้วเกินมาถึงก็จัดเลยเดี๋ยวคอยดูนี่จะโดนลากไปนะครับนั่นไง แน่ มุกเก่าๆนะเราอะฮะ มาอีกเรื่อยๆเจคอบได้ลี อาการของเดนนี่เร็วร้ายมากเลยคุณต้องเร็วกว่านี้นะฮะรอก่อนผมกำลังไปอาการเดนนี่นะครับผมอ่านแม่งลิ้นพันกัน <laughs> กูโดนดึงแน่ๆเลยจังหวะเนี้ย โอ้ no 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 อย่าเพื่อนอย่าขอร้องเลย มากูมีปืนเทพแล้วมา เออ โอ้ยเหี้ยโอ้ย ตัวเชี่ยนี่อีกแล้วตัวเชี่ยนี่อีกแล้วตัวเชี่ยนี่อีกแล้วเออ นี่ไงกระทืบแม่งเลยต้องใช้ลูกซองฮะ มามาเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน นี่ไงรู้จักลูกซองไหมหนุ่มอ่ะไอ้ลูกชาย ไปรู้จักลูกซองหรือไงเอ๊ะ โอ้โหให้เงินกูมาเจ็บเจ็ดปะ ขาดตัวด้วย งงกันเปลี่ยนปืนเกมนี้สุดๆไปเลยฮะเฮ้ยผมต้องใช้ปืนเนี่ยปืนกากอะ โอ้โหแต่กระสุนแม่งเยอะมากอะแต่มันยิงได้โคตรน้อยอะ โอเคเรามีเหล็กตรงนี้นะครับแท่งเหล็ก โอ้ว้าว nice โอ้ มานี่ดินี่ไงมานี่ดิฮะ อย่ามาห้าวพี่เอ้ โอ้โหเฮ้ยมีเลือดสดให้ด้วยโอ้โหเหลือเชื่อ มาฮะ เราเจอ ไอ้นี่แหละแล้วเขาเจอขอบเราไม่มีเวลาแล้วเนี่ย เราแป๊บนึงสิด็อกเตอร์ทาราอีเมลอ๋อไฟล์ที่สามใช่ไหม ด็อกเตอร์ทาราครับ พาราเซตามอลนะครับสามร้อยมิลลิกรัมเอาไฟล์สอง let's go
After two weeks in the program, subject three two four dash nine eight zero exhibits remarkable physical enhancement,
และการสอบ สัปดาห์ในโปรแกรม ผู้ทดลอง แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางร่างกายที่น่าทึ่ง
though his mental state is deteriorating rapidly.
อ่า ไม่ว่าสภาพ จิตใจของเขาจะแย่ลงอย่างรวดเร็ว สดชื่น
Flag the subject for Mahler.
ถึงมา มา เดอร์บางที
Maybe this will help get Cole off our backs.
อาจช่วย โอ้ นั่นแหละฮะตามนั้น <laughs> อ่านไม่ทัน พออ่านเร็ว มันก็ไม่สมจริงอ่านช้าอ่านไม่ทันนะ โอเคปะ ไปไหนต่อวะ ฝั่งนี้ใช่ไหม มีฟิลอ๋อตรงนี้ตรงนี้มาได้ ไปครับ อืมขอแงะหน่อยครับขอแงะหน่อยดีหนุ่มฮะนี่ไงขอแงะหน่อย มา
You're nearly here.
คุณเกือบถึงแล้วล่ะ นี่มาทางเก่าไม่ใช่เหรอวะ เอ้า อะไรวะน่ะ แล้ว มันต้องเอาฟิลไม่ใช่เหรอแล้วฟิลมันอยู่ไหนอะ ใช่ไหม คือผมไม่ไม่ไม่เห็นมีฟิลให้เก็บเลย อ้าวเฮ้ยเก็บตรงไหนวะ what เมื่อกี้เหรอ หลอนหมดแล้ว อุ้ยเยี่ยมเลย โอเคได้ได้ของดีสักที ขอกระทืบไปเจ้านี่ก่อนอืมเออ ไม่มีจึงนะโอ้ไม่มีของด้วยโอ้ไม่มีจึงแล้วก็ไม่มีของโคตรโคตรจะแย่เลยว่ะ อันนี้ผมฉีดได้เลยนะเพราะว่าเลือดมันเหลือแค่นี้เองครับ
U J C Printing at your service.
ยู เจ ซี อายา ต้องการ ผมต้องการปืนนี้ให้แรงกว่านี้ คือมันแรงน้อยมากเลยอะ เพิ่มโหมดการยิงกระสุนห้านัด อูยังได้เนี่ยใช่ป่ะคลิกขวาป่ะ อ๋อเป็นกระสุนใหม่อะผมถ้าเอาอะไรดีวะทุกคนมีเก้าร้อยครับ เก้าร้อยแล้วควรใช้อ่า ผมว่ากระบองเริ่มจำเป็นแล้วล่ะ <laughs> กระบอง กระบองไม่โคตรจำเป็นนะตอนนี้ เอาเป็นป้องกันแล้วกันนะเน้นพลังป้องกัน อ่าป้องกันป้องกันเอาให้ ให้มันทั่วถึงกัน
Excellent choice.
กึดนี่ป้องกัน ไปเอาหาดาบคาตานะหรืออะไรก็ได้มาดีกว่าไหมแบบฟันโจ๊ะจะโจ๊ะจะอะไร ให้มันระเบิดกันไปข้างหนึ่งเลย เรียบร้อยฮะแล้วก็มีอะไรมาขายบ้างเรามีแค่อันเดียวนะที่ขายได้สองร้อย โอ้เมื่อกี้เก้าโอ้พันไม่ได้อยู่ดีเนาะ แล้วผมจะได้กระสุนมากๆเลยครับ กระสุนลูกซองเหรอเจ็ดสิบอ๋อเจ็ดสามสิบสี่สิบสี่ ซื้อมาสองแพ็คก็ได้มา
In progress.
โอ้มันสร้างกระสุนลูกซองได้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ว้าว
Cycle complete.
มาฮะไม่รู้ได้กี่นัดอะ ได้ชุดหนึ่งปะ ได้สี่นัดนะครับ กึ๊บเก็บกุ๊บเรียบร้อยได้หนึ่งชุด อ่าเราใช้นี้ไปแล้วกันเราจะเน้นฟาดแล้วกันเน้นฟาดเน้นป้องกันนะครับไปกันเลย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหเละจ้าตรงนี้เละเป็นขี้เลยใบชาย มาฮะอืมเนี่ยอุ้ยเชี่ยโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ นี่ไงกูเสียเลือดเลย โอ้เลือดสด ถือว่าคุ้มอยู่นะเลือดสดอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวชิบหายเลือดสดหาย โอ้เมื่อไหร่จะแก้บั๊กเนี่ยบั๊กของหายเนี่ย รู้ไหมว่ามันเสียหายหลายแสนขนาดไหนอะโอ้ มัน มันดำเข้าไปในพื้นเลย ไม่ได้กิน โอ้ what the fuck เฮ้ย ห้องนี้ที่เราเคยเจออันแรกป่าวะไม่น่าใช่ เข้าไปดีกว่าฮะ ด็อกเตอร์ต้องอยู่ไม่ใช่เหรอ เราจะเน้นฟาดนะกระสุนเราจะยิงไม่พร่ำเพรื่อแล้วเราจะยิงเฉพาะไอ้พวก มาดิมาดิ อ่าหลบได้เว้ยหนุ่มมานี่มานี่ นี่ไงฮะมีไอ้นี่ก็พอ สบประมาทไปหน่อย part ที่แล้วบอกว่าไม่ต้องมี part ที่ก่อนๆนู้นบอกไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีเจ้านี้ก็ได้นะ โอเค <laughs> โอเคเยี่ยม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  วู้ฮู้ อ่า fuck เฮ้ย ของดีนี่หว่าฮะ นี่เป็นห้องผ่าตัดนะครับ เฮ้ยใครอ่ะอ๋อกูเองตกใจหมด โอเคฝั่งนี้ไปได้นะครับ การแพทย์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ เหรอเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนู้นก็ไปได้นะ กลัวเนี่ยฟิลไม่มี ฝั่งนี้ไปได้เหรอ น่าจะทะลุกันได้ครับแล้วก็มีกับดักตรงนี้โอเคจำเอาไว้นะครับ เราต้องได้ใช้ข้างในมีของ โอ้ว้าว โอ้ damn boy การแพทย์โอเคครับมันเชื่อมกันครับห้องนี้กับห้องนู้นเชื่อมกัน ถ้านั้นเราไปตรง กลางๆแล้วกัน มาแล้วสัตว์ โอ้ยพี่มึงมาอีกแล้ว ไม่จริงไม่จริงเราต้องรอหรือเปล่าโอ้ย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  เชื่อไม่ไม่ค่อยซอบเลยอะไม่ค่อยซอบเลยอะ ไม่ค่อยซอบเลยว่ะเฮ้ยแล้วกูจะสู้ไงอะ แม่ฮะ แม่ผมจะสู้ไงฮะ ชิบหายแล้วทุกคน เฮ้ย เอ้ยโอ้โหไม่โดนอีกแล้วอืม อืม เฮ้ย ไอตัวนี้ฟาดไม่ได้ครับ เฮ้ย เออ เออ โว้ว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  โอเคผมขอหนีก่อนไปเติมเลือดก่อนครับไม่ไหววะไม่ไหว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 บ่ไหวบ่ไหว ไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อ อ้าวเราเจอแล้วเราเจอของดีแล้ว แม่งตัวอะไรมาเพิ่มก็ไม่รู้ ไป ขอฉีดยาก่อนจึ๊บอันแน่จะโอ้ย ชิบหายแล้วเฮ้ย หนีก่อน ทำไมไม่วิ่งวะวิ่งดิ เออ อืมขอหน่อยดิ สองสามแล้วก็ฟาดหนักกระทืบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มึง ตายตาย ตาย เฮ้ย ฟาดไม่ได้ มากูฟาดเถอะหนึ่ง สองสาม เออ โอเคมันดึงเนื้อไปแล้วครับ แล้วก็รีโหลดรอเลย มันจะเดินเร็วกว่าเดิม นี่ไง ไม่เห็นเก่งเลย โถ่เอ้ย ทำเป็นซ่าฮะ เกได้ของมาแล้วเราก็ฉีดยาต่อครับ <laughs> เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้อ่ะ ดังเจือกเลยอ่ะ โคตรจะเจ้เลยว่ะ โคตรจะไม่ซอบเลยว่ะโอ้แล้วของ อืมเดี๋ยวค่อยขายก็ได้ ขายได้ห้าพันมาพันหนึ่ง เมื่อกี้โดน โดนกระทืบมานะครับตัวหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันสามารถล่อไปทางนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่ได้ล่อมาด้วยนะครับ มันหยุดได้เหรอหยุดไม่ได้นะไม่ใช่ Dead Space แต่ <laughs> เมื่อกี้โดนตัวอะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับจัดการเอาเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกัน โอ้ มันต้องโดนบ้างสิว่าเนี่ย ไปไปเก็บ เออสักหน่อยดิ อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ว้าว ถือว่าดีมากถือว่าดีมาก เออ โอเค เริ่มมีกระสุนมาแล้วครับ ไอ้เลือดสดกูเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เอง ช่างแม่งแล้วกัน ตรงนั้นน่าจะมีเลือดใช่ไหมอ๋อมีมีเลือดครับ เมื่อกี้โดนเลยวะตรงเนี้ย ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ นี่ครับอันนี้อ๋อยาเลือดเราที่เราใช้ไปเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ ผมโดนอะไรวะเมื่อกี้ทุกคน เห็นปะ ข้างในนี่มีของวะไม่มี เนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่เลยอะ ยายาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว โอ้โหห้องสีฟ้าและสีแดงเลือกสิ อะไรนะ ถ้าเป็นสีฟ้าน่าจะเข้าไปอยู่อยู่ในความฝัน และจะเราจะอยู่ในโลกนั้นแบบสบายใจโอ้เช็ดไม่สบายแล้วเว้ย นี่ไง แล้วถ้าสีแดงล่ะ เหมือนกันแต่เป็นรสสตรอเบอรี่ <laughs> The Matrix ไอ้เหี้ย มารสสตรอเบอรี่ไม่เอาแล้วสีฟ้าดีกว่าบลูเบอรี่อร่อยกว่าเยอะมา อันนี้ห้องสแกนนะครับ สแกนสแกนสแกนอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เละเลยทั้งหมด
Defensive systems powering down.
แล้ว ป้องกันกำลังปิดใช้งานนะครับ What ดีดีดีอุ้ย ของดีเต็ม
Inside. Now.
เข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นซับให้กูด้วยขอบคุณ เลยละ ถ้ามีแบบฉากสำคัญสำคัญแล้วไม่ขึ้นซับให้นี่แบบผมผมเบื่อแดกเลย <laughs> ต้องไปดูจากคนอื่นแล้วก็พากอีกทีนึงอะ <laughs> เหนื่อยชิบหายเฮ้ยมาแล้วว่ะเนาะ มา อะไรเอนเวอร์แอมเบอร์เบสเบส มาดูครับ เอ็นเฮ้ยคนนี้คนนี้ไฟล์เดียวด้วยหนึ่งสอง go
Subject three two four dash nine eight zero.
พวก เรา ได้ยินฉันไหม
Can you hear me?
ได้ยิน ได้ยินเอนเบอร์เบสคุณคุณ คุณได้ยินฉันไหม เย่บ๊อบคนนี้เขาพูดนะ ฉันได้ยินมันในหัวของฉัน ทำไมมันหยุดเท่ เว้ยอันนี้เป็นนักโทษที่โดนทดลองนะครับ เอมเบอร์ ถูกตัดสินจำคุก ในปี สองพันสามร้อยหนึ่ง จากการ จากความไม่สงบนะครับ โอเคเป็นม็อบหรือเปล่าเนี่ยฮะ พวกม็อบหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้ทำไมมันรู้สึกสะอาดสะอาดกันไม่รู้อะ ไม่ไว้วางใจเลยว่ะ พี่ไอ้ขอไม่ไว้วางใจที่นี่ครับ พี่ไอ้ขอวิ่งเลยแล้วกัน ห้องนี้มีอะไรป่ะ ไม่มีนะฮะ เหมือนห้องนี้มันจะเป็นห้องแบบทดลองจริงๆอะครับใช่ปะ มันสะอาดเกินไปอะ มันเป็นพื้นที่ใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพื้นที่ใหม่จริงด้วย
The lab.
ห้อง ทดลอง
At the heart of the prison.
ใจกลางคุกเลย เป็นห้องทดลองของคุกเลยครับ
What are they doing here?
พวกเขาวิจัยอะไรกันเนี่ย ไอตัวนี้นะไอตัวน้องจึ้งนะครับ ที่ชอบมาจ้วบเราอะ โอ้ my god เชี่ย คนที่กลายพันธุ์นะครับ อะไรอะเก็บได้ปะ ไม่ได้นะครับ จะมีห้องแถวนี้ต้องเก็บได้สิวะ โอเคเราไปดูแถวๆนี้นะครับ
Experimenting on the prisoners.
การทดลองกับกับนักโทษ
Figures.
ไม่แปลกใจเลยโหดูดิ
How long were they doing this?
พวกเขาทำมานานแค่ไหนกัน
Was the U J C behind this too?
ยู เจ ซี อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วยด้วยหรือเปล่านี้ อ่านไม่ทันครับ <laughs> คือพอผู้ผู้คนติดเชื้อแล้วก็เอามาเข้าเครื่องนะครับแล้วก็วิจัยสมองกันเลยอะ เมื่อกี้ผมเห็นนักโทษอยู่ตรงนู้นครับ เชี่ย ยังมีนักโทษที่ยังติดเชื้อ ที่
Looks like they were trying to see how long it takes to turn into those things.
ทดลอง อยู่ ชิปหายละไม่มีซับคู่ขึ้นให้กูด้วย ตายห่ำและอันนี้เป็นที่มอดนะครับเป็นที่มอด โอเคตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับโอเค ด็อกเตอร์คนนั้นมัน อาจจะมียารักษาก็ได้นะเพราะว่าเขานั่น
Hey,
เฮ้ยหุยอะไร วะน่ะ
what are you doing?
คุณทำอะไรอ่ะ
I said, what are you doing?
กูถามมึงทำอะไร
It's only an inhibitor
ผมก็
to slow the rate of infection.
มันก็แค่สาร ยับยั้งอ่ะ
You said you could cure her.
I can.
แต่ว่ารักษาเขาได้ไงฉันทำได้แต่คุณต้องช่วยแล้วว่าใจฉันด้วยเข้าใจไหม
You have to trust me.
เจ๊อย่าเพิ่ง
You're wasting time, and she doesn't have much.
คุณกำลังทำ
All right.
ทำให้เราเสียเวลาก็ได้ทำอะไรก็ทำไป อ๋อ
Soon everything will become clear.
อีกไม่นานทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผย
Why don't you start by telling me about this?
ทำไมคุณไม่ เริ่มจากเรื่องนี้ล่ะ
You saw the recordings, you know what happened on Europa.
ฉันเห็นบันทึกของคุณคุณคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ยูโร
I have no idea what happened on
ปาผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ยูโร ปา
I wasn't there when the attack happened.
ผมไม่ได้อยู่ ที่นั่นตอนมีการโจมตี
No, but she was.
ไม่แต่เธออยู่
Are you sure you really want to?
แน่ใจนะ ว่าคุณอยากรู้ใช่
Yes. As you wish.
ได้เลย เฮ้ยโว้โว้โว้ what the fuck
What did you do to me?
ทำอะไรอะฮะ
What you wanted.
ก็ให้ใน สิ่งที่คุณต้องการ
The curse of knowledge.
คำตอบที่คุณขอ
Your core is linked with hers now.
คอของคุณ เชื่อมโยงกับเธอแล้ว หรือกำลังเชื่อมต่อแค่ให้มันเสร็จสิ้น
Or at least it will be once the sync is complete.
ข้อมูล จะไม่ถ่ายโอนทันที
The data won't transfer immediately,
แต่ความทรงจำของ
but her memories will fill in the gaps,
เธอ จะเติมที่ว่าง และให้คำตอบกับ
give you the answers you seek.
คุณ โอเคบอกผมซิว่าจะรักษาเธอยังไง
You can use this
คุณใช้สิ่งนี้ได้
to synthesize an antidote,
ต้องใช้มัน สังเคราะห์ยาต้านแต่คุณจะ
but you'll need to extract a sample from
ต้องมีตัวอย่าง จากอัลฟาของพัสดี
Is what?
ฮะอะไรนะ
The goal is
ความบ้าคลั่ง
that
เหล่านี้ ก็เพราะยุทธศาสตร์ไร้
his ridiculous protocol.
สาระของเขา
During the original outbreak,
ในช่วงต้นของการระบาด
a colonist
มีชาวอาณานิคมที่ถูกเรียกว่า Subject Zero เขามีความสามารถพิเศษในการสังเคราะห์ตัวยับยั้งเชื้อและควบคุมมันได้อ๋อคนนี้เหรอ
known as Subject Zero demonstrated a unique ability to synthesize the bioweapon to control it.
Yeah, I heard in the recording something about
ใช่ผมได้ยินแบบนั้นมาบันทึกแบบว่ามันพละกำลัง มากแข็งแกร่ง
The next phase of human evolution.
วิวัฒนาการขั้นถัดไปของมนุษย์ไงล่ะ เนี่ย นะ
Unfortunately, he was killed during the Ark sterilization.
แต่น่าเสียดายเขาถูกฆ่าระหว่างปฏิบัติการที่อาร์ คัม
And now the Warden seeks to replicate the conditions of the original outbreak,
และตอนนี้พัสดีก็อยากจำลอง การแพร่ระบาดอีกครั้ง
hoping to recreate Subject Zero
โดย หวังว่าจะสร้าง Subject Zero เฮ้ย
as Subject
ขึ้นมาใหม่เป็น Subject Alpha What the fuck
By releasing the virus in prison?
โดยปล่อยไวรัสให้กระจายในคุกเนี่ยนะก็เหมือนที่เขาชอบพูดวิวัฒนาการ
He would say evolution doesn't happen in the lab, it happens in the wild.
ไม่ได้เกิดจากการทดลองแต่มาจากธรรมชาติ
How can he do this?
เขาทำ แบบนี้ได้ยังไง
There's no way he can cover this up.
ไม่มีทาง ปกปิดเรื่องนี้ได้
He's not up to it.
เขาไม่ได้ทำเอง องค์กรของเขามีมายาวนาน
He's part of it. Dating back centuries, they seek to control
และพวก ต้องการเป็นผู้ชี้นำมนุษยชาติ
progress of human... She's...
เธอตื่นแล้วเธอตื่นแล้ว เชี่ยแม่งบ้าไอ้สัส
Be careful.
ระวังนะเจคอบ
Once synthesized, the antidote will contain the only pure essence of Alpha.
เมื่อยาต้านถูกสังเคราะห์ ขึ้น มันจะเป็นสารบริสุทธิ์ที่มีเพียงหนึ่งเดียว เขา ต้องการมันอย่างมาก
He'll want it more than anything.
และนั่น คือสิ่งที่พวกเขาแสวงหามาทั้งหมด
It's the key to all his secrets.
แล้วคุณล่ะ
What about you?
ฉันก็มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เช่นกัน
As no
ฉันหลีกหนีมันไม่ได้ Black Iron คือสิ่งที่ ฉันควรอยู่
Iron is where I belong.
คือที่ที่ฉันควรอยู่โอเค ชิบหายแล้วต้องระวังนี่ด้วย
It's you.
ระวังแจ๊ด้วยระวังเจ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นนะ
Where am I?
It doesn't matter. We got what we need.
ฉันอยู่ที่ไหนอย่ามาถามเลยรีบไปกันดีกว่าไปจบเรื่องนี้กันดีกว่า
Now let's go finish this. How are you feeling?
เธอเป็นไงบ้าง
Like something's
เหมือนมีบางอย่าง
inside my head,
อยู่ในหัวฉันพยายาม ควบคุมฉัน
trying to take over.
อ่า ฉันเจ็บ
Hey, just hold on. We'll be there soon.
อดทนไว้อีกไม่นานก็จบเรื่องอะไรละ ใครมันหยิบไฟแช็กอยู่ตรงนู้นปะ ตรงนู้นน่ะ ทุกคนดูนี่เลยฮะโอ้โห ไอเนี่ย subject zero นะครับ เขาจะกลายเป็นอัลฟาแล้ว พยายามหาแบบคือโอ้โหใช่ไหมโคตรบ้า ทำให้ระบาดอีกครั้งเพื่อจะสร้างไอ้ตัวนี้แล้วเอาสารสกัดมาที่สมบูรณ์มานะครับ แล้วก็จะได้ สร้าง ไอ้คนที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิมอ่ะโถเอ้ย ให้ตัวเองหรือเปล่าไอ้ชายฮะ นั่นไงไอ้หมอนั่นนี่เอง เฮ้ยไม่ใช่นะมัน เพื่อนเรานี่หว่า
Did you see?
เธอเห็นนั่นหรือเปล่าเห็นอะไร เฮ้ย
Eh, nothing.
อ่าไม่มีอะไรเพื่อนเราอ่ะ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วลืม ชื่อ ชื่ออะไรวะเชื่อเชื่อ เวละ ตอนนี้วิ่งไม่ได้นะครับทัวร์อย่างเดียว
Elevators ahead. Should get us up to the tower.
เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี้ คงพาเราไปที่หอคอยได้ ใช่มันพาไปที่หอคอยสิวะ เราไม่คอยหอคอยไม่คงไม่คอยทั้งนั้นนะ โอปะ ลิฟต์ยังสะอาดเอี่ยมอ่องอยู่เลย <laughs> เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ที่นี่คงแบบมันมันหลุดมาจากไอ้ตรง การแพร่ระบาดแล้วครับตรงนี้ พี่เจ๊มึงไหวไหมเนี่ยดูหน้าตาไม่ค่อยไหวอะไรไม่รู้อะ เชื่อออกมาจะเละป่ะวะ โดนแน่เลยอะ ฮะ
So, what happened back there?
เฮ้ย what the fuck เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้า นี้
Last thing I remember is those
ที่ฉันจำได้คือหุ่นยนต์กระโดดเข้าใส่พวกเขาพวกเรา
robots jumping us.
Mahler's helping us get the cure.
มาเลยช่วยพวกเราเรื่องยารักษาน่ะ
And you trust her?
แล้วนายเชื่อใจเธอเหรอ
Don't got a choice.
มันก็ไม่มีทางเลือกนี่หว่า ใช่
Same here.
ฉันก็ว่างั้นแหละ <laughs> ไม่มี โอ้ยเท่เท่โคตร โอ้โห เป็นเหมือน
What is all this?
ที่นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
This is definitely not the U J C.
นี่ไม่ใช่ ยู เจ ซี แน่ๆ
Then who is it?
งั้นของใครกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้านี่คืออุกกาบาตแล้วถ้าเกิดภาพนี้มันเอามาจากดาวดวงเนี่ย เฮ้ยแปลว่ามันเคยมีคนอยู่เหรอ หรือว่านี่เป็นแค่ภาพของโลกที่จากยุคกรีกอะ อันนี้คือต้นซากุระใช่ไหม คล้ายๆ คืออะไรอะ หน้ากากนะครับ เฮ้ยมีศพคนอยู่ข้างใน ได้อย่างไร What the fuck โอเค ดันดันแคนไปดูดันแคนฮะดันเคิร์ก ดัน ดันกลวยหัวแคนนะ มาดันแคนนี่ครับคนนี้ ออกไฟที่สามไอคนนี้เนี่ยไอผมไอคนที่แบบ ที่มันเพ้อเพ้อแบบก่อตั้งอะไรสักอย่างห้องลับหนึ่งใช่ไหม ชัยชนะของโคลน อันไหนวะ และนี่เป็นรายงานสุดท้ายของฉันจากที่นี่การปรับปรุงหอคอยใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว แล้วโครงการล่ะ เริ่มเริ่มมันขึ้นใหม่และโอเคแล้วคุณคาดหวังอะไรจากมันล่ะ ผลลัพธ์ไงล่ะหลังจากการวิจัยที่ผิดพลาดหลายศตวรรษ ไม่เห็นหรือไงวิวัฒนาการไม่ได้เกิดจากการทดลองแต่มาจากทางจากธรรมชาติ อ๋อโอเคโอเค ความเห็นต่าง คืนนี้ขณะที่จำคุกหลับไหลฉันจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองฉันจะกระจายการทดลองของ มาเลอร์ออกไปสู่ธรรมชาติชิบหาย ไม่รีรออีกแล้วมาถึงเวลา ลงมือปฏิบัติและฉันรู้ว่าฉันคิดถูก คอมพิวเตอร์ เริ่มแผนยุทธศาสตร์ Callisto Protocol What the fuck อันนี้พัสดีใช่ปะ จริงด้วยพัสดี มันเป็นลัทธิแล้วก็แบบยังไงอะเขาเรียกว่าแบบ ไอ้เชี่ยคือวิวัฒนาการมาจากต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นแม่ก็เลยปล่อยเชื้อ ให้ติดเชื้อกัน เพื่อจะธรรมชาติจะได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอะนั่นแหละสร้างขึ้นมาเองนะครับคือทดลองมันไม่ได้ผลน่ะประมาณเนี้ยครับ เชี่ยนี่มึงบ้าไอ้เชี่ย ก็อย่างที่ว่าก็คือไอ้ มันทดลองมาหลายศตวรรษแล้วครับ ไอ้เชื้อเนี่ยมันมีตั้งตั้งนานแล้วไม่เสร็จสักทีไอ้นี่ก็เลยคิดบอกว่าโอ้เย่บอยปล่อยแล้วกันให้มันให้ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาเองก็คือปล่อยเชื้อแม่ง <laughs> มึงหลอนเหรอไอ้ชายบ้าปะเนี่ย แล้วไม่ปล่อยใน ยูโรป้าได้หรือเปล่าวะน่ะ ถ้าปล่อยได้ชิบหายเลยนะ แล้วยูยูโรป้าเป็นยังไงอะ เออผมอยากรู้จุดจบของยูโรป้าเป็นไงวะ What the f
Data transfer complete.
การถ่ายโอนข้อมูลเสร็จสิ้น Yo what the f ยูโรป้า what
Danny?
แดนนี่
Danny, where are you?
นี่อยู่ไหนวะเนี่ย เชยอะไรวะเนี่ย พูดปุ๊บกูจะได้เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่ในความทรงจำของแดนนี่เห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นบนยูโรป้า ตัวอย่างทดลองบางส่วนที่กระจายไปจากห้องทดลองของเรา โศกนาฏกรรมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกสิ่งที่โครทำกับแบล็กไอออน โอ้ชิบหายแล้ว ตายห่าและเราจะได้เห็นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือข้อมูลที่เจคนนั้นเขาโอนข้อมูลมาที่ปอกคอของเรานะปอกคอดีกว่าเออเรียกปอกคอแล้วกัน <laughs> ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้อมูลของเจ เจอแดนนี่นะครับ อย่ากระซิบอย่ากระซิบ เฮ้ยไอ้นี่นี่เองที่เราเห็นเป็นของเด็กคนนี้เหรอ เฮ้ยเฮียเจคอบแม็กไอ้ใจเย็นแม็ก แม็กอ่าอย่าอย่า ดูมันเรื่องบ้าอะไรดูมันสิ เกิดกูอะไรบ้างแกดูดูนี่อ่ะ ไม่เห็นหรือไง แหกตาดูมันซะ What
Jake.
เฮ้ เจคอ บ
What do you got there?
นั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ย
What we got here
สิ่งที่เรามี
is none of our business.
มันไม่ได้เกี่ยวกับเราซะหน่อย
Now come on.
ไปกันเถอะ เอ้า
Job to do.
ชิบหาย What the f โว้ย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  ไอเชี่ยเจคอบมันขนมาเจคอบขนมาจริงด้วย ไอ้ขวดนั่นน่ะ
This was our fault.
นี่เป็นความผิดของเรา
Lily!
ลิลลี่ เอาชิบหายแล้ว ใส่ใส่หน้ากากโอ้ชิตใส่หน้ากากก่อน
No, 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 no.
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย ลิลลี่ไปเปิดไอ้เจ้านั่นแน่ๆเลยอ่ะ เคยของเล่นนั่นน่ะอันนี้จริงมันไม่ใช่เว้ยมันก็คือไอ้ขวดนั่นแหละ ฉันขอโทษ ฉันพยายามปกป้องเธอ เธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
Europa wasn't a terrorist attack.
ยูโรป้าไม่ได้ถูกผู้ก่อการร้ายโจมตี
They doctored the footage to cover up what they were planning to test the Black Iron.
พวกเขาใช้ วิดีโอนั้น ปกปิดสิ่งพวก สิ่งพวกเขาจะทดลองในแบ็กไอออนชิบหายแล้ว
And the cargo that we transported played a part in both. I could have stopped this.
ฉันควรจะหยุดยั้งเรื่องนี้ แต่
But I didn't.
แต่ฉันไม่ได้ทำ
You made the wrong choice.
นายเลือกทำสิ่งที่ผิดพลาด
Now how are you
และตอนนี้นายจะเลือกทำยังไง เชี่ย ระยำละ
Jake,
เจคอบ
what's wrong?
เกิดอะไรขึ้นกับนาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้จะทำไม่ได้
Yes, you can.
ลุกขึ้นมาเร็ว เธอทำได้เราเกือบจะถึงแล้ว
We're almost there.
No, I can feel it.
ชิบ หายแล้ว ฉันไม่ไหว
Hear it. In my head.
เออมันอยู่ในหัวหัวของฉันปวด เธออยู่นี่นะฉันจะกลับมา
I'm gonna come back when I get the cure.
พร้อมกับยารักษาเข้าใจไหม
I can take care of myself.
ฉันจะทนรอ
Make him pay for what he's done.
ฉันจัดการเขาให้สาสม ชิบหายแล้วโอเคทุกคนผมคงจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าว่าจะเป็นไงต่อนะโอ้โหเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก ชิบหายแล้วเจคอบมึงต้องแก้นะเพื่อน ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปมันจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยเฮ้ยบายโอ้โหเย่